สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีมังกรและชาวส่องเข้าสู่ Channel Tarot by Jummy นะคะ คลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตดวงความรักนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ ในช่วง ครึ่งเดือนแรกมกราคม หกสิบสี่ นะคะ ของเพื่อนๆชาวราศีมังกรนะคะ เรามาอัปเดตกันนะว่าความรักของคุณนะคะ ในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ การแบ่งวันที่นะคะ ก็ใส่ไว้ให้ด้านล่างใต้ description เหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็แบ่งแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะรับชมแบบลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะ ก็สามารถชมได้นะคะ ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของการแบ่งวันที่นะจ๊ะ ก็ถ้าเกิดว่าชมแล้วรู้สึกว่าพลังงานมันใกล้เคียงกับเรื่องราวที่เพื่อนๆเป็นอยู่นะคะ ก็จะชมแบบไหนก็ได้หมดนะจ๊ะ ตามนั้น อ่ะ การอ่านหน้าไพ่ก็เช่นเคยค่ะ เป็นแบบ general reading นะจ๊ะ เป็นดวงโดยรวมโดยทั่วไปนะคะ อาจจะเกิดอาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้เนาะ แล้วก็พลังงานหน้าไพ่อาจจะสลับกันเป็นไวเวอร์ซ่าได้ด้วยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ รับชมไว้เพื่อความบันเทิง รับชมไว้เพื่อเป็น guideline ก็พอนะคะ อย่าเก็บไปอิน อย่าไปซีเรียสกับมันนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้คุณนะจ๊ะ ไปค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะ ขอดูพลังงานความรักนะคะ ในฝั่งของเพื่อนๆ ขอดูพลังงานความรักในฝั่งของเพื่อนๆหน่อยค่ะ พลังงานฝั่งคุณเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ขึ้นมาเป็น Ace of Wands นะคะ เป็นหนึ่งไม้เท้า ตามมาด้วย Justice คุณอาจจะดีลกับชาวราศีตุลหรือเปล่า ตามมาด้วยเด็กถือถ้วยนะคะ The Star นะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีกุมก็ได้นะคะ และ The World นะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะ เหมือนว่ามันจะมีการได้ เหมือนมันจะมีการได้เคลียร์อะไรกันนะอืม ถ้าคู่ไหนนะคะที่เคยมีปัญหา เอ่อ ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง มีปัญหาความไม่เข้าใจอะไรกันกับคู่ของคุณนะคะ ในช่วงนี้นะ คุณกับเขาอาจจะมีเกณฑ์ได้ มาคุยมาเคลียร์นะคะ มา เอ่อ ปรับความสัมพันธ์ปรับความเข้าใจกันมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ แล้วก็ในบางคู่นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณ คุณอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรม อาจจะไม่ได้รับความชัดเจนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ จากคู่ของคุณนะคะ ก็เป็นไปได้นะว่าในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์นะว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมจากใครคนนั้นมากขึ้นนะคะ ในบางท่านนะ ก็อาจจะเป็นกรณีในเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลคดีความนะคะ ฟ้องร้องฟ้องหย่าอะไรกันเกิดขึ้นนะ ก็ถ้ามีเรื่องเหล่านี้นะคะ ก็มีเกณฑ์นะว่าคุณจะชนะนะคะ จะประสบความสำเร็จนะในการยื่นเรื่องฟ้องร้องกันนะคะ ในพลังงานความรักของคุณในช่วงนี้มันเหมือนกับว่ามันจะมีการแบบไปหวนคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ หวนคิดถึงสิ่งเก่าๆในอดีตที่มันผ่านมาด้วยนะ ในบางท่านนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าแบบความรักความสัมพันธ์ของคุณกับใครคนนั้นน่ะ มันเป็นอะไรที่แบบมันวนๆเวียนๆกันไปเนาะ อยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่แบบเนี้ย เดี๋ยวก็รักกัน เดี๋ยวก็เลิกกัน แล้วมันก็วนกันไปวนกันมานะคะ วนกลับมาที่เดิมนะ สุดท้ายแล้วคุณทั้งคู่นะ <laughs> ก็เหมือนกับว่ามันก็ตัดกันไม่ขาดนะ มันก็ยังวนๆเวียนๆนะคะ เป็นวงจรเป็นวัฏจักรเดิมๆนะ กลับมานะ ในบางท่านนะคะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วย คุณอาจจะไปดิวกับคนที่เขาเป็นคนเด่นคนดัง เป็นเดอะสตาร์เนอะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นดาราศิลปินนักร้อง เป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็นยูทูบเบอร์ เป็นอะไรก็ได้นะ ที่แบบ เอ่อ เป็นคนที่แบบเป็นที่รู้จักนะคะ ในสาธารณะ ในแบบเป็นบุคคลสาธารณะอะไรประมาณนั้นเนาะ อ่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าถ้าในบางท่านนะคะ ถ้าคุณนะ จบความสัมพันธ์นะคะ เก่าๆของคุณไปนะ เพราะว่าคุณอาจจะแบบไปแบบ เอ่อ แต่งงานแล้วนะคะ แล้วก็ทำเรื่องหย่าขาดกันไปนะคะ ก็จบความสัมพันธ์กันไปเนาะ คุณก็จะกลายเป็นคนโสดที่แบบว่าเนื้อหอมมากเลยนะ เป็นคนที่แบบเจ้าเสน่ห์นะคะ แล้วก็ไม่แน่นะคะ อาจจะมีเด็กเขามาจีบคุณด้วยก็เป็นไปได้นะ อาจจะมีเด็กมาชอบนะคะ มาแอบตามตื้อคุณก็ได้นะจ๊ะในช่วงนี้นะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณกับคู่ของคุณที่เคยมีปัญหากันเนาะ แล้วก็นิ่งเงียบกันไปนานแล้วนะคะ มันก็น่าจะมีการได้วนเวียนกลับมาหากันอีกครั้งนึงเนี่ยแหละ ได้มีการมาติดต่อสื่อสารทักทายนะคะ อาจจะมีการทักทายกลับมาจากคนคนนั้นนะ คนที่เคยแบบว่านิ่งๆเงียบๆจากกันไปนะคะ มาช่วงหนึ่งนะ เนี่ยมันก็อาจจะมีการแบบวนกลับมาเนาะ มาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะ เขาอาจจะมาทำอะไรที่มันแบบว่า เออ เหมือนกับแบบ มาพูดมาคุยมาขอโอกาสนะ ในการที่จะ ขอสานความสัมพันธ์กับคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูพลังงานในฝั่งของใครคนนั้นกันบ้างนะ ขอดูพลังงานความรักในฝั่งของใครคนนั้นหน่อยค่ะ คนที่เพื่อนๆคบอยู่ด้วยคุยอยู่ด้วยดิวอยู่ด้วย พลังงานในฝั่งของเขา เป็นอย่างไรบ้าง เป็นอัศวินดาบนะคะ The Lover คุณอาจจะดีลกับชาวราศีมิถุนหรือเปล่าคะ สี่ไม้เท้า ควีนเหรียญนะคะ และเก้าไม้เท้า พลังงานความรักในฝั่งของใครคนนั้นนะคะ เหมือนเขาอะยังคง มีความคิดถึง คิดถึงใครก็คิดถึงคุณเนี่ยแหละ เออ มันยังมีความรักความผูกพัน มีแรงปรารถนา มีความโหยหาในกันและกันอยู่นะ เขา เฝ้าแต่คิดถึงคุณนะ ในช่วงเวลานี้นะคะ คิดถึงเรื่องราวที่มันเคยผ่านกันมาเนาะ คุณสองคนนะคะ อาจจะเป็นคู่ที่แบบ คบกันมายาวนานแล้วนะ อาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขมาด้วยกันนะ แบบ ยาวนานต่อเนื่องยาวนานแล้วนะ แต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันก็มีเหตุเนาะ ให้ต้องแบบหยุดชะงักกันไปอ่ะ ทั้งทั้งที่ว่ามันใกล้จะแบบใกล้จะไปถึงจุดหมายปลายทางของคุณทั้งคู่แล้วนะ ก้าวไม้เท้าเนี่ยขาดอีกแค่นิดเดียวนะ มันก็จะไปถึงเส้นชัยแล้วนะ ในบางท่านนะคะ คุณกับใครคนนั้นนะ คุณสองคนนะอาจจะเคยมีการแบบว่าพูดคุยกันถึงในเรื่องการวางแผน สร้างอนาคตสร้างครอบครัวด้วยกัน วางแผนการที่จะแบบ ซื้อบ้านร่วมกัน สร้างบ้านร่วมกัน หรือว่าวางแผนการที่จะแบบย้ายมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวกันเนาะ อืม แต่ว่ามันมีคนใจร้อนนะในความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่แบบว่า ไม่ฟังอะไรเลยนะ แล้วก็แบบว่าใช้อารมณ์นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ การใช้อารมณ์และคำพูดเนาะ ที่แบบ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มันต้อง นิ่งเงียบกันไป จบกันไป แต่ว่า ในฝั่งของใครคนนั้นนะ เขาก็ยังคงแบบคิดถึงแล้วก็รอคอย ให้คุณแบบว่ากลับมา กลับมาเถอะ เออ กลับมาสร้างครอบครัวกันใหม่ไหม กลับมาอยู่ร่วมกันใหม่ไหม อยากจะไปกันต่อนะ ยังคงอยากจะมีคุณไว้ในชีวิต เหมือนเขาแบบอยากให้คุณแบบว่า แบบ ฟังเขาบ้างอ่ะ อืม บางทีอาจจะเป็นคุณก็ได้นะที่แบบใจร้อนเนาะ แล้วก็แบบว่าบอกเลิกบอกตัดบอกจบนะ ในความสัมพันธ์กันไปนะ ตัวเขาก็เลยแบบว่าอยากให้คุณแบบใจเย็นๆนะ แล้วก็ฟังเขาหน่อยได้ไหม เขายังแบบแคร์คุณอยู่มากๆเลยนะ แล้วก็ยังมีความรักให้กับคุณอยู่เนี่ยแหละ ไปต่อค่ะ เราไปดู outcome นะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณทั้งคู่ ขอดู outcome หน่อยค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณทั้งคู่ แนวโน้ม จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง พลังงานหน้าไพ่มันก็อาจจะสลับกันเป็น vice versa ได้นะจ๊ะ ถ้าไม่ใช่ฝั่งคุณก็เป็นฝั่งของใครคนนั้นเนาะ ขึ้นมาเป็น The Sun เลยนะจ๊ะ คิงไม้เท้า ว้าว สิบถ้วย อุ๊ย สี่ไม้เท้าขึ้นมาอีกแล้ว อืม สงสัยจะเคลียร์กันได้นะ หกไม้เท้าอีกต่างหาก โอ้ my god ต้องบอกว่าไพ่ขึ้นมานะคะ สวยงามทุกใบเลย บอกเลยว่าถ้าคู่ไหนมีปัญหากันนะ คุณก็เคลียร์กันได้ ถ้าคู่ไหนที่บอกตัดบอกจบบอกเลิกอะไรกันไปแล้วนะในความสัมพันธ์นะจ๊ะ มันก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะว่าจะได้กลับมานะ มาพูดมาคุยมาเคลียร์กัน มาสานความสัมพันธ์กันมาอีกครั้งหนึ่ง และการกลับมาในครั้งนี้นะคะ มันจะเป็นอะไรที่แบบมีความมั่นคง อืม มีความมั่นคง มีความชัดเจน มีความสุขอะ เนี่ย คุณสองคนนะคะ เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วก็มีความแบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ เออ เป็นแสงสว่างให้กันละกันนะ พอขาดใครไปมันก็เลยอาจจะทำให้แบบชีวิตมันไม่มีความสุขเนาะ แต่พอได้กลับมานะคะ สานความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ เนี่ยดูสิ โลกที่เคยมืดมนนะคะ มันก็จะกลับมาสว่างไสวนะคะ มีความสุขนะ แล้วก็บางท่านนะคะ คุณสองคนอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาแล้วเนาะ ก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ว่าจะเคลียร์กันได้เนาะ กลับมาเป็นครอบครัวกัน ได้มีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็ในฝั่งของใครที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวกันนะคะ คุณก็อาจจะมีเกณฑ์นะ ว่าอาจจะได้กลับมาพูดคุยกันถึงในเรื่องของความมั่นคงในความสัมพันธ์ อาจจะมีการพูดคุยตกลงกันในเรื่องการไปแบบเจรจาสู่ขอมั่นหมายการแต่งงานอะไรกันเกิดขึ้นด้วยก็เป็นไปได้นะจ๊ะ อืม แต่ว่าในหน้าไพ่เนี้ยมีคิงไม้เท้าอ่ะ มีคนที่แบบบ้างานด้วยนะ เออ ก็อย่า อย่าบ้างานจนลืมใส่ใจคนข้างๆนะคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นการบ้างานที่แบบทำไปเพื่อความก้าวหน้าเพื่อความมั่นคงในชีวิตเนาะ แต่ก็อาจจะต้องแบบว่าใส่ใจคนรอบข้างด้วยนะคะ เอาใจใส่คนรักด้วยนะ ไปต่อค่ะ เราไปดู สิ่งที่เขาอยากบอกกันบ้างดีกว่า อ๋อ แล้วก็คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้นะคะ ก็ อาจจะมีชาวธาตุลมนะ มิถุนตุลกุม แต่ว่าชาวธาตุไฟมาซะเยอะเลยอ่ะ เมษสิงห์ธนูนะจ๊ะ ชาวธาตุดินนิดหน่อยนะคะ พฤษภกันมังกรนะ อ่ะ เราไปดูนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณกันบ้างดีกว่านะ ความรู้สึกส่วนลึกในใจของใครคนนั้น ที่เขามีต่อคุณ ถ้าเขาบอกคุณผ่านคลิปนี้ได้ เขาอยากจะบอกคุณว่า เจ็ดเหรียญ เห็นไหม อยากไปต่อเนี่ย แล้วยังไงต่อ สามไม้เท้า อืม Six of Cups มาแล้ว มาแล้ว อัศวินถ้วย และ อัศวินดาบขึ้นมาอีกแล้ว เห็นไหม มีคนที่ใจร้อนนะ สิ่งที่เขาอยากบอก เขาอยากบอกว่า ให้คุณน่ะ อย่าใจร้อน อย่าหุนหันพลันแล่น ให้ใจเย็นๆ ฟังเขาก่อน เขาอะมีความรักให้กับคุณเนี่ยแหละ เขาเนี่ยอยากจะเอาถ้วยเอาความรักความรู้สึกดีๆ มาให้กับคุณนะ ในบางคู่นะคะ คุณสองคนอาจจะเป็นรักต่างวัยกันด้วยก็ได้นะ อาจจะแบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบเด็กกว่าเนาะ แล้วก็มันจะมีการแบบ ที่เขาแบบคิดแหละ เฝ้ารอคอยนะ คนเก่าคนไกลใครคนนั้นเนาะ ก็น่าจะรอคอยคุณเนี่ยแหละ คุณสองคนอาจจะเคยเป็นคนรักเก่า เป็น คนคบคนคุยเก่าๆกันเนาะ เขาก็เฝ้ารอคอยการที่จะแบบว่า เอ่อ ได้รีเทิร์นกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าเขาเองเนี่ย เขายังอยากไปต่อ เขายังเฝ้ารอคอยให้ความสัมพันธ์ของเราสองคนน่ะ มันได้พัฒนากันไป ได้แบบว่าความรักนะคะ ผลิดอกออกผลเนาะ ยังแบบว่าอยากจะ มาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่อยากให้คุณใจเย็นนะ ฟังเขานิดนึง นิดนึง เขามาดี เขาอยากจะมาคุย อยากจะมาเคลียร์กับคุณดีๆนะ เขายังคงแบบว่าคิดถึงอดีตอะ วันวานของเราสองคนที่มันเคยแบบ เคยหวานหวานกันเนาะ เคยแฮปปี้ เคยมีความสุขกันนะคะ เขาก็ยังคงเฝ้ารอคอยนะ ในบางท่านนะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลด้วยก็ได้นะ คุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกัน อาจจะ เป็นแบบ ต่างประเทศ ต่างจังหวัดต่างอำเภอกันก็ได้เนาะ หรือว่ามันอาจจะเป็น เอ่อ ตัวไม่ได้อยู่ไกลกันอะ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ ที่รู้สึกว่าแบบมันห่างกันเหลือเกินอะ แต่ก็ยังแบบเฝ้ารอคอยคุณอยู่นะ ทีนี้เรามาดูในฝั่งของคุณกันบ้างนะคะ แล้วในฝั่งของคุณล่ะคะ ถ้าคุณบอกอะไรเขากลับไปได้ คุณอยากจะบอกเขากลับไปว่า <laughs> น่ารักอ่ะ เอ็นดูอ่ะ <laughs> ฝั่งเขาเป็นสามไม้เท้า ฝั่งคุณเป็นเป็นสองไม้เท้าอ่ะ ก็ยังรอกันละกันอยู่แหละเนาะเออเนี่ยดูสิ แล้วรออะไรอ่ะ คุณสองคนรออะไรอ่ะ เขาก็รอคุณ คุณก็รอเขารอกันทำไมคะ ไม่ต้องรอแล้วอ่ะอยากจะทักก็ทักไปเลยเนี่ย อยากจะคุยก็คุยกันเถอะ อยากจะเคลียร์ก็เคลียร์กันเถอะเนี่ย รอกันไปรอกันมา แล้วเมื่อไหร่จะได้คุยกันเคลียร์กันนะ ห้าดาบนะคะ เจ็ดไม้เท้า เห็นไหม เขาเป็นเจ็ดเหรียญคุณเป็นเจ็ดไม้เท้าอ่ะ โอ้ย มันมีความคอนเน็กกันอยู่นะ คุณสองคนเนี่ย มีความเชื่อมโยงกันนะ หนึ่งไม้เท้า และ Wheel of Fortune สิ่งที่คุณอยากจะบอกเขากลับไปนะคะ คุณอยากบอกเขากลับไปว่า คุณเองคุณก็เฝ้ารอคอยนะ อืม รอคอยคนไกลใครคนนั้นน่ะ ยังรอคอยให้เขาติดต่อสื่อสารกลับมา เพราะว่าคุณน่ะอยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์ปัญหาอะไรที่เราสองคนเคยทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งอะไรกัน เคยไม่เข้าใจอะไรกันน่ะ คุณอยากบอกว่าคุณอยากให้เราสองคนน่ะมาเริ่มต้นกันใหม่ ได้ไหม คุณสองคนอาจจะจบกันไปนานและอาจจะไม่ได้คุยกันไปนานแล้วนะคะ แต่ว่าคุณเองคุณก็ยังคงหวังอยู่แหละว่าสักวันหนึ่งนะ โชคชะตามันก็คงจะนำพาให้เราสองคนได้กลับมาพบมาเจอกันอีก ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ คุณก็อยากจะ ให้เราสองคนน่ะมาเริ่มต้นกันใหม่ เราสองคนจะไม่ทะเลาะกันเหมือนอย่างที่ผ่านมา เราสองคนจะจับมือกันฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆไปด้วยกัน ขอให้เรื่องราวที่มันเคยแบบว่าผิดใจกันขัดแย้งกันน่ะ ให้มันจบไปเถอะ แล้วมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ประมาณนั้นอะสิ่งที่คุณอยากจะบอกเขา เป็นประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูไพ่ Romance Angel กันบ้างนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไร ให้กับเพื่อนๆ ขอไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะ ได้ไพ่ Trust นะคะ ได้ไพ่ Heart to Heart Conversation และไพ่ Flirt นะคะ อืม ใช่ คุณสองคนน่ะ น่าจะแบบจบยุติความสัมพันธ์กันไปนานแล้วเนาะ ก็อาจจะต้องแบบว่ากลับมาเนาะ มาจีบกันใหม่ เออ มาเริ่มต้นกันใหม่จริงๆนะด้วยการจีบกันใหม่นะทำเหมือนแบบว่าอืมเหมือนไม่รู้จักกันมาก่อนเลยเนาะมาพูดมาคุยนะคะมาให้ความรู้สึกดีๆกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะเปิดใจคุยกันนะคะอะไรที่มันเคยเป็นปัญหาระหว่างคุณสองคนเนาะ เคลียร์กันซะนะจ๊ะแล้วก็ขอให้คุณแบบว่า เออ ศรัทธาเนาะในความรักศรัทธาในคู่ของคุณด้วยนะ เชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในความรักที่มีให้แก่กันและกันนะจ๊ะ <coughs> มาดูไพ่ Magical Time ค่ะไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆ ไพ่ Power นะคะ อืมเนี่ยแหละคือสิ่งที่คุณทั้งสองคนจะต้องมีนะ Power ก็คือพลังเนาะพลังในการที่จะแบบจับมือกันไป ร่วมกันฟันฝ่าทุกๆอุปสรรคทุกปัญหา ในความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าคุณแบบว่าโฟกัส ในสิ่งเดียวกันเนาะถ้าคุณโฟกัสถึงการที่จะแบบว่า ได้อยู่ร่วมกันน่ะเออก็ขอให้คุณแบบ อย่าไปสนใจกับเรื่องอื่นเลยให้คุณโฟกัสกับสิ่งสิ่งนี้แล้วก็จับมือกันไปนะประคับประคองกันไปนะคะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปถึงยังจุดหมายปลายทางที่คุณทั้งคู่แบบว่า ตั้งใจกันไว้เนาะ อ่ะ ก็ต้องอารมณ์ประมาณว่าแบบสามัคคีคือพลังนะคะรวมกันเราอยู่เนาะ <laughs> ประมาณนั้น โอเคค่ะ พลังงานความรักนะคะของเพื่อนๆนะคะก็เป็นประมาณนี้นะก็ฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะที่ส่งพลังงานดีๆมาให้กันนะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคลิปนี้นะคะก็เป็นประมาณนี้นะคะแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ